สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ FC ทุกท่านจ้า มื้อนี้ก็วันที่ 29 มิถุนา 2563 ค่ะ มื้อนี้ก็ตลาดนัดโคกระบือดอนทอยค่ะ ดอนทอยตำบลสามัคคีพัฒนา อำเภออากาศอำนวยจังหวัดสกลนครค่ะ มีทุกวันจันทร์ค่ะ ที่ดอนทอยค่ะ เปิดตั้งแต่ตี 4 ตี 5 บางคนก็มาตั้งแต่ เที่ยงคืนไปเลย โอ้ขายหญ้าขายข้าว เอาข้าวมาขาย เอาใบข้าวมาขาย มะนาวพร้อม กำลังมา
เอาหาก็ได้
หาเลาะโซนควายก่อนเนาะสวัสดีค่ะ
ครับ
เอายังมา บอกคะ
เจ๊ไปถ่ายคลิป
คะ
ไปถ่ายคลิปเขาเจ้าตกลงเอากันแล้ว
จะมาโซนควายก่อนค่ะ โซนควาย ที่ดอนทอยนะคะ ทุกวันจันทร์ค่ะ ตลาดนัดโคกระบือดอนทอย ดอนทอยตำบลสามัคคีพัฒนา อำเภออากาศอำนวยจังหวัดสกลนครค่ะ ถ้าจะโทรถามติดต่อทางค่ะ 0642458421 ค่ะ ที่ดอนทอยค่ะ เจ้าของตลาดค่ะ เบอร์นี้ค่ะ 0642458421 ค่ะ โอ้ ไปทางใดบ้านี้คือติดติดกันใช่ไหมนี่ มาทางนี้ทางนี้ทางนี้โอ้มาทางนี้ทางนี้ ทางนี้ทางนี้
ขาดทุนแล้วเจ๊วันนี้
ทำไมคะ
ขาดไป200แล้ว
โอ้
ความขึ้น
กำไรบ่
ขาดไป200ครับ
<laughs> ขาด200แม่นบ่แม่นกำไรบ่ คืออันพ่นสีละ พ่นสีแล้ว จองแล้วบ่พ่นสีแล้ว พอของพอดิ เอามาซื้อบ่ ของไผ่ค่ะอันนี้ โอ้ยข้าวดีค่ะ เออ
ใบบ่ครับ
บ่ ใบมันคนซื้อมาหลายทอดแล้วแยกจังได
เท่าไหร่เนาะค่ะตัวนี้
ตัวนี้ราคา 76,000ครับ
76,000
โอ้บ่ 67,000ลืม
67,000
67,000ตัวนี้47ตัวนี้
47
ครับ
ตัวนั้นเนี่ยแม่นบ่
ครับ ตัวนี้
สองตัวบ่คะ
ครับสองตัว
สองตัว
ตัวนี้47ตัวนี้67ต่อรองได้ทุกตัว
47 67 ต่อรองได้ เบอร์โทรค่ะ
086
086
222 3ตัวเลยเนาะ
222
7220
7220
ครับโอเคประ
ค่ะพี่ห้อยประยนต์นะคะนะ
เนาะประโยชน์
ห้อยประยนต์ค่ะ คุยโทรคุยกันได้ค่ะ นะ โอ้ยสีอันสีขนมันอัน สีเหลื่อมๆนะ
ครับ
พูดเด้สีทองทองพูดได้ จักปีแล้วนะ
ตัวนี้ประมาณ4-5 ปีแล้วมั้งเคยได้ลูกหนึ่งแล้ว
สี่ ลูกหนึ่ง
ครับ ตัวนี้ก็สิย่างเข้า2 ปีนี่แหละ
2 ปีนี่ละนี่
ครับ
โทรหาคนใดคะ โทรหาคุยกันได้พอละ
โอ้ติดตามอยู่เด้
จ้าจ้าขอบคุณค่ะ
เรามาแต่เชียงรายนี่บ่ได้กินเชียงรายเด้อ
เพจนี่ก็เพิ่น
ค่ะ
แล้วเรามาขายกล้วยเนี่ย
ว่างก็ไปซื้อมา
ติดตามเราบ่
<laughs>
ติดตามเราแล้วเนี่ยคิดจะมา
หาก็มา
ค่ะบ่คะ หากนมาบ่
ติดตามเราหลายปีแล้ว
<laughs> ติดตามหลายปีแล้วดิ ค่ะ ขอบคุณค่ะ เจอแฟนคลับละ โอ้ตัวนี้คือเบ่งแท้ อองลองอยู่แท้ตัวนี้ แม่มาน เท่าไหร่คะ 47,500แม่มาน แม่มาน 47,500สูงแน่เนาะโอ้ควายตัวนี้ ตัวใดอีกคะ ตัวนี้ ตัวนี้ก็แม่นบ่ งามๆค่ะของไอ้แบงค์ไปเลย โอ้โห ยังโยกกันบ่นะ อันนี้ก็ห้องน้าห้อยแบงค์ว่าซั่น ห้องน้าห้อยแบงค์ เจ้าของไปไหนละไปเขียนใบแล้วบ่ ขายแล้วบ่ เพิ่นฮ้องเท่าใดเนาะตัวนี้ โอ้3กับ5ซั่น3กับ5
มันได้รถดีเนาะ ฟังกันรถดิ
ควายดอนอ้าวดีจ้า ควายดอน
ไปดอนครับไปดอน
มีท้องบ่คะ
ท้องแล้วครับ
เท่าไหร่คะท้อง
59ครับ
59โอ้ยท้องพอดี59ท้องจักเดือนแล้วนะ
4 เดือน5 เดือน
4 เดือน5 เดือน49ตัวนั้นเนี่ยค่ะแม่นบ่
ตัวนั้นก็70ห้อง70
70ตัวนี้70
ค่อยรอค่อยรอเลย
ควายรอ70เบอร์โทรค่ะ
062ครับ
062
380
380
6228ครับ
6228ติดต่อได้ค่ะ โทรหาได้ค่ะต่อรองได้
ในห้อยหลุยในห้อยหลุย
ค่ะ ควายดอนกับควายพ่
พ่อพัน
อพันธุ์หล่อ จักปีแล้วนะคะ
2 ปีกับอีก8 เดือน
2 ปี 8 เดือน เดี๋ยวเบิ่ง สนใจติดต่อโทรหาได้ค่ะที่เบอร์โทรค่ะที่บอกไปนะคะ มื้อนี้บ่หลายปานใดนะคะควายบ่หลายปานใด อ๋อเท่าไหร่เนาะตัวนี้นะ อ๋อ40,000กว่า โอ้โหก็เป็นติ42,000สันตัวนี้ ประมาณนี้แหละค่ะ 40,000 42,000นะคะ พ่นสีแล้วพุ่นเลยทางนั้นเพิ่นจองไปแล้วบ่ถามราคาดอก ทางนั้นจองไปแล้ว เพราะว่ามื้อนี้บ่หลายปานใดควายบ่หลายมื้อ เบาบางเบาบาง ควายในหอยไส้มันขายแล้วบ่ ของในหอยไส้
แล้วเขาเล่นหน่อย
ขายแล้วไปแล้ว รุ่นนี้เตี้ยเตี้ยไปรุ่นนี้
บ่ กูมาหาตัดเอาแบบนี้ เอาเจ้าไว้ กูจะตัดเอาเท่าไหร่
นี่มึงมามึงเว้ารถมึงสิเอากันไรจะบากก็เว้ารถเลยเนาะ
เท่าไหร่ บ่เอาแต่แม่มันตัดแม่มันเอา
เอาอย่างมามาดิ
ควายแม่นึง
คะ
ควายแม่นึง
ใส่คะ คะ ใส่คะ
ทางมันแนบเลยบ่
ยังค่ะบ่เห็นบ่เห็นนะห้อย
เออไปพุทธก่อน
จ้าจ้า
ตัวนี้เอา
<laughs> บ่เห็นนะห้อยไก่แล้วกินนี่นะห้อยบ่บ่ปากเลยนะห้อย ค่ะ
แม่นาง 26,500
แม่นางนี่บ่
ตัวนั้น
นี่ 26,500
ตัวนี้แม่ลูกนี่47
47
57,000
57,000แม่ลูกนี่57,000สั่นเลย ค่ะ57,000แม่ลูกลูกตัวเมียบ่ ตัวผู้ ตัวนี้ก็ลูกตัวผู้ โอ๊ย
สูง
โอ๊ยห่างฟ้าเลย ค่ะ
ประมาณ140เกือบได้
140นี่แหละดิ
เนาะ คิดว่าเนาะ
ค่ะ เพียง
138 138
เพียงข้างพี่เด้เพียงข้าง อันนี้150
มันนุ่มหอม
นุ่มบ่
นี่ก็ลูกเถอะ
ลูกเถิก
อันนี้ก็แม่นางอะไรที่ว่า
แม่นาง ลูกเถิกคือกัน เบอร์โทรค่ะ 0847974494 ค่ะ นายเสียตั้ม เสียต้อมควายซิ่ง โทรติดต่อได้ค่ะ ที่เบอร์ค่ะ 0847974494 ค่ะ
ลูกมันอยากได้30,000คู่น่ะ
ทางไหนละมัน ทางไหนละมันเลาะทางไหนมัน
แม่มันเอาไปรถ30,000น่ะ
อืม
เอาบ่ได้ซื้อเลย เท่าไหร่ก็ยา30,000จัดไปรถ
เอาคุณน่ะต่อรองกันขนาดเลย เสียงดังขนาดต่อรองกัน ต่อรองกันเสียงดังขนาด ทางนี้ไปบ่ได้ ลัดทางนั้นก็
55,000
55,000 55,000สันตัวนี้
ผมนี่ถูกไหมฮะ
ตัวเดียวบ่
ผู้ใดผู้เจ้าของนี่
อันนั้นลูกบ่ ต้องลูกนี่บ่
เท่าไหร่ครับ
แม่เดียวนี่ละ
เด้
อันนั้นมันมีแม่น้องมัน
น้องบ่นะ บ่ได้อวยมาเนาะบ่ได้ถ่ายทางหลังเนาะ
เออจังถ่าย
บ่ได้ละ
55,000ซั่น
ซื้อเขาสิได้แม่
55,000 55,000เป็นได้ 55,000แล้ววะ
55บ่
ค่ะ
ลูกแม่
ตัวเดียวอยู่ไหน
ฮะ บอกว่าแม่นคู่
ค่ะ ตัวนั้นน้องว่าซั่น ตัวนั้นน้อง
ตัวนั้นเนาะ
ค่ะ ตัวนี้ 55,000พอแล้ว
ว่าสองตัว 55,000
<laughs> ไอ้รัก คนว่าสองตัว 55,000ซั่นเบิ่งแหน่ <laughs> มา
สองตัวเนี่ย คุบเนี่ยโดด คุบ โดดคุบเอาเลยเนี่ย
ไปเขาหลายติ โอ้ ตัวนี้ดิ
เต็มเหนียวเลยดิ
ตัวนี้คนท้องอะไร เขาคืองามแท้ 65 เขาโค้งน่ะเนาะ
500 นั่น 4,000 โอ้ได้ไปเว้าเล่นดอก
เบอร์โทร
080
080
735
735
9476
9476
ครับผม
นายฮ้อยรัก โทรหาได้ค่ะ ต่อรองได้ค่ะ ตัวที่ว่าเพิ่นว่าสองตัว เพิ่นบอกกันไปเบิ่งเลย ครับ สัง 55,000 สองตัวเพิ่นว่า ที่แท้ตัวเดียวนะ
ฮะ เออ นั่นละ นั่นละ แล้วไป ไปรถเจ้าไปเฮ็ดธุระ เออ เออ
ขายแล้ว 65,000
โอ้ แล้วเฮ้ย
เออ แล้ว แบ่งกันไปรถ
โห
ไอ้ผูก
ไม่ยัง
เสาไว้นี่ก็ได้เจ้ารัก
2699ว่าซั่น ใส่เบิ่งดูลอตเตอรี่ ตัวใดรางวัลที่หนึ่ง มักตัวใด ตัวนี้เพิ่นว่า18,000 18,500แล้วนี่นะ รุ่นนี้ราคาหมื่นค่ะ 18,500แล้วค่ะ เนี่ย ตัวผู้อีก
ของผมนั่นแหละ คันพ่อสิเอาผมสิ เอา 48ไป หวยลงมันมีลูกมันก็จบ
ตัวที่จูงนี่เดี๋ยวเท่าไหร่คะ
ตัวนี้บ่ครับ
ค่ะ
ตัวนี้
45 45 โอ้โหโห <laughs> มันสิซนได้ติอย่าอย่า อย่านะอย่านะอย่านะ อย่าซนนะ ตัวนี้ก็แม่นบ่คะ
ครับ
เท่าไหร่คะตัวนี้
ตัวนี้มันสามตัว
สามตัวสามตัวเลยบ่
สามสุดนี่
สามสุดนี่ โอ้ยมีตัวนี้แล้วก็ตัวนี้แล้วก็ตัวนั้นบ่คะ สามตัวไปซะ สามตัวตัวนี้ โอ้ พันกันละ พันกัน
061
061
445
445
9319
9319ห้อยอย่างคะ
อะไรครับเน่งครับ
ห้อยเน่ง
ครับ
โทรหาต่อรองกันได้เนาะ
ได้ครับ
สอบถามได้
ครับ
มีควาย
ครับ
บ้านไหนคะ
อยู่ ชัยพรครับ
ชัยพร เพิ่นอยู่ชัยพรค่ะ โทรหาได้ค่ะเพิ่นสามตัวนี้ห้องได้ไหนละ
75,000
75,000สามตัว75,000ตัวที่จูงเขาเนี่ยคะใช่ละ ที่จูงเมื่อกี้นี่นะ
ตัวเรียกบอกครับ
ค่ะ
45,000
45,000 75,000กับ45,000ค่ะนี่สามตัวนี้นะคะนี่ มีตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้สามตัว75,000อันที่จูงอัน ตัวนั้นหัน45,000ค่ะเพิ่นว่า โทรหาเพิ่นได้ค่ะ 75โอ้เขายาว 75ลูกตัวเมียบ่ 75,000เอาสิ เขาคาราบาวน้อย คาราบาวน้อยเขา 75,000
นั่นแหละเบิร์ดลงรถเขาถาม
ตัวผู้นะ ลูกตัวผู้ 75,000 ถามเบิ่งราคาเขานี่นะคะ แต่เพิ่นก็พากันจองกันแล้วนะคะ คุยกันต่อรองกันอัน ผู้หนึ่ง <laughs> รูปละ200แล้ว <laughs> รูปก็ขาย
หัวมันก็ต้อม เออเพิ่นให้53มันบ่เหลือหยัง
แต่แม่มัน
พูดนะ
เออก็พอดีแหล้วไอ้เรื่องไม่ให้น้ำ
<laughs> 53บ่เหลือหยังรถ <laughs>
เอากับ60,000กับ50,000 กว่า
หกหมื่น
ไปอันนี้มันเต็มกับพ่อเบ้า
ไหนต้อง
โอ้ไปแล้วเหรอ
แล้ว
เอาละ
ไปแล้วบ่ พ่นสีแล้ว โอ้มาหยัง ไปทางไหนบ้านี้
ก็ยังเหลือค่า น้ำมันจังไง เอาปะ
โอ้มีทางไปไปทางไหนเนาะบ้านี้ เนาะ
เอาอื่นมาหันซะก่อน
<laughs> มันใหญ่ขนาดกำลังเอาลงพุ่นละโอ้ กำลังมาอันนี้ คนก็สวยดิควายก็สวยดิมาสายดิ ตัวผู้ตัวลงตัวสิลงกับตัวเมีย ตัวเมียตัวเมียกำลังจะลงกำลังจะมา กำลังจะถึง 40 40%โอ้ใหญ่ใหญ่ ตัวนั้นเพิ่นเอิ้นเท่าไหร่นะ ตัวเพิ่นจูงไปนะ60,000บ่โอ้ตัวเถิกค่ะ ตัวเถิก60,000ตัวน้อยนี่40%โอ้ตัวเมียนี่ ส่วนคลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้ก่อนนะคะ ติดตามคลิปต่อไปได้ค่ะ จะไปโซนงัวนะคะบัดนี้ค่ะ ขอบพระคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ